ค่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี ช่องสาระจับฉ่ายนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้ว ให้กดไลค์กดแชร์ไว้ให้ด้วย และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม ให้รีบกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของ แอด บี นะคะ ก่อนอื่นเลยวันนี้เราก็มาเริ่มกันที่ลาว วี ไอ พี เด้อจ้าของวันที่เจ็ด เราจะให้ทุกคนนะคะวิ่งหก ลูดห้านะคะ ทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะให้เป็นห้าแปด ห้าสี่ ห้าเจ็ดนะคะ เลขสามตัวก็จะให้เป็นดังนี้นะคะ ฟันวิ่งบนลูดล่างตัวเดียวให้เป็นห้าเด้อจ้า นะคะ ต่อมาลาวสตาร์ วี ไอ พี วันที่เจ็ดนะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่งสอง ลูดสี่นะคะ ทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่าง ชุดเจาะให้เป็นสี่ห้า สี่สาม สี่หกนะคะ เลขสามตัวให้เป็นดังนี้ได้เลยค่ะ แล้วฟันวิ่งบนลูดล่างตัวเดียวให้เป็นสี่เด้อจ้า ต่อมาเลยจ้า ต่อมาเลยนะคะ คือดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่แปด เราจะให้ทุกคนนะคะวิ่งเจ็ดลูดสี่นะคะ ทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่าง ชุดเจาะจะให้เป็นสี่แปด สี่ห้า สี่เก้า เลขสามตัวก็จะให้เป็นดังนี้ ฟันวิ่งบนลูดล่างตัวเดียวให้เป็นสี่นะคะ และถ้าใครไม่ชอบเลขสี่ให้เปลี่ยนมาเป็นเจ็ดได้นะคะ สลับกันได้ค่ะ สองตัวนี้นะ ต่อมาเลยนะคะจะเป็น ดาวโจนส์สตาร์วันที่แปดนะคะ จะให้ทุกคนวิ่งหกนะคะ ลูดแปด ทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะให้เป็นเจ็ดแปด เอ้ย แปดเจ็ด แปดศูนย์ แปดเก้า เลขสามตัวให้เป็นดังนี้เลยนะคะ แล้วทำการวิ่งบนลูดล่างตัวเดียวนะคะ ให้เป็นแปดด้วยจ้า เลขตัวนี้นะคะ ให้เราเอามาสลับเล่นก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบเลขแปด ให้เอาเลขหกไปรูดได้เลยนะคะ ต่อมาดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์ปกติวันที่แปดเด้อจ้ะ ให้ทุกคนวิ่งหกลูดห้านะคะ ทำการจับมัดวินให้หมดเลยค่ะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะให้เป็นห้าเจ็ด ห้าแปด สี่แปด เลขสามตัวให้เป็นดังนี้ ฟันวิ่งบนลูดล่างตัวเดียวหนูให้เป็นห้านะคะ และอย่าลืมนะคะ ให้ถ้าใครไม่ชอบเลขห้าให้เอาเลขหกไปรูดได้เลยนะคะ แล้วถ้าใครอยากจะมาเล่นอยู่บ้านแอดบีหรือว่ามาเที่ยวมาเยี่ยมชมบ้านแอดบีให้ทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะคะ เลขนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะ มันเป็นแค่ตัวเลขและเป็นแค่แนวทางที่จะให้ทุกคนไปที่ถูกทางนะคะ อ่า คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ